ตัวแดงๆ ดีๆ จังซี่เนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นเปิดราคาไว้หลายปานใดเด้อครับเด้อ ครับผม เนี่ยครับเนาะ ตัวแดงดีบ่คักพี่น้อง ตัวนี้ครับผม ผู้ใดกำลังหาพ่อพันธุ์อยู่เนาะครับเนาะ อนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยครับเนาะ เดี๋ยวสิลองสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไส สวัสดีครับ อันตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับอ้าย
เปิด 55 ครับ
เปิด 55,000 บาทเด้อครับเด้อ ลูกพ่อใดครับ รู้บ่
ลูก 31 ครับ
ลูก KF31 นะครับเด้อ อายุจักปีแล้วครับ
ได้งัว 3 ปีครับ ใส่งานอยู่
งัว 3 ปีเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เลยเด้อครับเด้อพี่น้อง ครับผม เนี่ยครับเนาะ ลูก KF31 ครับผม ตัวใหญ่ๆ ไซส์บิ๊กๆ นะครับเนาะ ผู้ใดกำลังมองหาอยู่เด้อครับเด้อ สำหรับตัวนี้นะครับเนาะ อยากได้จังซี่ ตัวแดงๆ บักดีเลยพี่น้องครับผม แดงเข้ม เข้มแดง เข้มแดงหมากบักคักเนาะครับเนาะ ตัวบักงามครับตัวนี้ครับผม ฝากเบอร์นะครับ
ครับ 085 ครับ
085
422
422
5317
5317 นะครับเนาะ
ครับ ห้อยหมอกครับ
ห้อยหมอกเนาะครับเนาะ จากร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ ครับผม พี่น้องนะครับ อ้ายเพิ่นมีงัวให้งามให้หลายนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ครับผม ครับ โชคหมานครับอ้าย
ครับผม
ครับผม ครับ สวัสดีครับ